นี่คือรูถ่าย
รูปไทย
ผู้หญิงคนที่แกต้องไปเก็บ
เสียแล้วการให้แกไปฆ่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปดิเว้ย
ผมไม่ฆ่าคนเหรอครับเสีย
จะเอ๋เฮ้ยพี่หลอกพี่พ่อมึงเนี่ยพี่จะหลอกขนาดไหนเนี่ยมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็มาซุ่มยิงคนในรูปเนี่ย
ซุ่มยิงคนข้างนอกด้วยคนก็เห็นมึงดิ
นี่มึงจะให้กูหอบปืนขึ้นไปบนตึกสูงๆเนี่ยเหรอ
เออ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไง
มึงก็บินไปดิ
บินพ่อกูไม่ใช่กระหัง
เฮียพ่อมึงตายเหรอ
พ่อเสียตายแล้ว
พวกเรา Happy birthday
to you Happy birthday to you
Happy birthday
to you
พวกเราตัดเค้ก
เชิญแขกขึ้นมาแดกศพพ่อกูได้เลยไอ้เว้น
แล้วเสียเคยเล่นหนังบ้างไหม
ตอนเป็นเด็กอายุ11ขวบก็เล่นหนังแล้ว12ขวบก็เล่นหนัง
สุดยอดมากเลย
13 14ขวบยังเล่นหนังอยู่
คุณพระช่วย
15ขวบเลิกเล่นหนังหนังขาดอาบน้ำแสบแสบ
อันนั้นไอ้หนังกระเจียวอะไรจังไร
มีไหมเนี่ย
ผมกลิบแล้ว
หนังที่ขีบแล้วเอาไปไว้ไหน
ทอดให้พอมันแดกมั้ง
ไม่ใช่หนังไก่กรอบนะเว้ย
นอนกับผู้หญิงเสียวไหม
เสียวสิ
ของเสียเนี่ยนะมีหนังเสียวแค่ขาไปของกูเนี่ยนะไม่มีหนังเสียวทั้งไปทั้งกลับ
ผมอยากจะขออาวุธเพิ่มนะครับเสี่ย
ต้องการอะไรว่ามา
ผมอยากได้ M79 M16 ปืนพกก็ระเบิดรถหุ้มเกราะอีก4คันครับ
มึงยอมมากระชับพื้นที่เหรอ
พอจะหาอาวุธสงครามให้มันได้เปล่าวะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่อผมก็จะส่งทันทีเลย
แล้วมันก็มาถึงช้าเนี่ยพ่อมึงอยู่ตั้งเฮติ
พ่อผมอยู่แค่หนองมัวนี่เองเสียจะเอาคีกระบอก
ปืนเนี่ยเหรอ
ข้าวหลาม
กระบอกเดียวก็กินจุกท้องแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปดูที่ของตรงเอาสัก10 เล่มไหมล่ะ
นี่สปาร์ต้า
หนังสือโป๊ดิ
นี่หนังสือโป๊จะมาแทงกันยังไงวะ
ก็เปิดเห็นนะเขาแต่งทุกหน้าเลย
ใจเย็นเสียเดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อนผมซอและโทรกิ๊กเดียวหนีไปอยู่นราธิวาส20 ปีเยเอาสัก20 ลังไหม
อาวุธสงครามเหรอ
ลองกอง
ลังเดียวกูก็แก่เหนียวมือแล้วไอ้เวน
บ้านะก็ตีลังกาลงไปทั้งสวยเลยตีลังกาลงไป3 รอบมากลัวกระดูกหักทีหลังมึงอย่าขึ้นหนังสูงนะเสีย
ทำไมอ่ะ
กลัวดิ กูให้มึงต่อยกูก่อนเลย
เฮ้ย เอาไม่โดน100อะไร100
แน่จริงมึงต่อยกูให้โดนสิวะ
ได้สิเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุปสรรคมีไว้พุ่งชนเสีย
จะตายยังมีคารมให้บาดใจกูอีกไอเวน
ต่อไปตาแกแล้วไอ้ดำ
นี่แชมป์มวย5 ปีซ้อนไปดูบ้านครูดิถ้วยเป็นเก่ง
ถ้วยรางวัลเหรอ
ถ้วยที่แดกไม่ได้ล้างเดี๋ยว จะเอ๋